สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจ้ที่ปรึกษาการขายโตโยต้า1988 นะครับผมวันนี้โจ้จะมารีวิวนะครับผมฉบับเต็มนะครับของตัว Fortuner Leader ตัว G นะครับผมแต่ง GR Sport รอบคันเลยนะครับผมโอเคครับวันนี้โจ้จะพาชมเลยนะครับว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับผมนี่ครับ อย่างแรกเลยก็คือไฟหน้านะครับผม Dual Projector แบบก้างปลานะครับผมเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชายล่างนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวก้างปลาตัวไฟตัดหมอกนะครับผมเป็นสีดำเงานะครับผมตัวชายล่างนะครับผมชายล่างจะเป็นสี ดำนะครับผมนี่ ตัวนี้จะเป็นทำขาวดำนะครับผม แล้วก็มีเพจ GRS นะครับ พร้อมโลโก้แก้วใส่ให้ไปแล้วด้วยนะครับผม โอเค มาดูต่อครับผม ล้อนะครับผมตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับผม TE นะครับผมตัวนี้เป็นตัว TE แม็กลายน้ำตาลไหมนะครับผมตัวนี้เป็นแม็กแต่งซิ่งเลย ยางตัวนี้จะเป็นยางโรงงานนะครับผมที่มากับตัวรถนะครับผม ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับผม265 60 ขอบ 18 นะครับ แต่งโหลด ใส่ปีกนกนะครับผมตัว Profender นะครับผมตัวนี้เป็นชุดโช้ค ไปด้วยแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ทำช่วงล่างเป็น Profender เลยนะครับผมตัวนี้จะปรับ 16 ระดับใส่โช้ค Profender ไปแล้วนะครับผม โอเค กระจกมองข้างนะครับผมทำสีดำเงาแล้ว พร้อมพ่นหลังคานะครับผมเป็นสีดำแล้วด้วยนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ชอบแต่งซิ่งผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผม ยางสามารถใส่เป็นโตโย RT ได้นะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับผมแปลงหลังเป็นตัว GR Sport แล้วนะครับผมนี่ชายล่างนะครับผมเป็นสีดำเงานะครับผมตัวนี้แบบ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะครับผมถ้าเป็นตัว GR ตัวนี้จะมีเขี้ยวสีเขี้ยวนะครับผม แต่ตรงนี้นะครับผมตัวโลโก้ยังไม่ได้เป็นโลโก้แก้วหลังนะครับ ถ้าซื้อกับผมเนี่ยผมจะแถมโลโก้แก้วหลังไปให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพจตัวนี้ก็ติดเพจ GR ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในของรถคันนี้ดีกว่า ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ภายในของรถคันนี้นะครับผม ทำเบาะ หนังไปแล้วนะครับใส่มีเบาะหนังแล้วนะครับผมเบาะปรับไฟฟ้านะครับผม8ทิศทางนะครับนี่ ฝั่งคนนั่งนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะแต่งด้วยนะครับผมเป็นเบาะแต่ง ลาย GR นะครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับผมคอนโซลหน้าก็จะตกแต่งด้วยหนังนะครับผมวัสดุเป็นหนังหมดเลยนะครับ หน้าจอเป็นแบบ8นิ้วนะครับผมตัวนี้ยัง8นิ้ว อยู่นะครับ แอร์จะเป็นแอร์แบบ Dual Projector ไปแล้วนะครับผมนี่ แอร์เป็น Dual Projector มี สายเสียบสาย USB หน้าจอตัวนี้รับระบบ Apple CarPlay กับ Android Auto ไปแล้วนะครับผมโอเค ตัวเกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม6 speed นะครับผมมี ตัวปุ่ม Eco นะครับ Eco กับ Power เวลาเล่นแซงไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งคน ขับก่อนโอเคนี่พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับผมสามารถ รับสายวางสายเปลี่ยนเพลง แล้วก็หน้าจอตรงนี้ก็สามารถควบคุมฝั่งนี้จากฝั่งนี้ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้นะครับผมเป็น นั่งได้3ที่นะครับผมก็คือ ด้านข้างนะครับ2แล้วก็มาตรงกลางตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเรามีตัวเสียบปลั๊กนะครับผมเป็นตัวปลั๊กเวลาลูกค้าใช้โน้ตบุ๊กสามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีที่ไอจ่ายนั่นเองนะครับผมตัวนี้ นี่ครับผม แล้วก็ด้านบนนะครับผมมีแอร์ตอนหลังนะครับผมเรียบร้อยแล้ว นี่ตรงนี้เลยนะครับ สามารถปรับ ปุ่มที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ครับสามารถปรับปุ่มตรงนี้ได้เลย แล้วก็มี นี่ครับเบลต์คนกลางครับผม สามารถดึงออกมาใช้กับ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังบ้าง ด้านหลังตัวนี้พับเบาะไปแล้วนะครับผม นี่ แล้ว Fortuner คันนี้นะครับผมมียางอะไหล่อยู่ข้างใต้รถให้ด้วยนะครับผม นี่ชุดโช้ค Profender ด้านหลังตัวนี้เราก็ใส่ให้แล้วด้วยตรงนี้นะครับผม โอเค โอเค โอเคครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมตัว Fortuner คันนี้นะครับผมสามารถติดต่อ ที่ ลิงก์ด้านล่าง เดี๋ยวโจ้จะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถ ทักไลน์ส่วนตัวมาได้เลย หรือว่าโทรมาก็ได้ครับ เดี๋ยวโจ้ทิ้งเบอร์ไว้ให้ โอเคครับ วันนี้โจ้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ